ชุมชนคลองบางหลวง เป็นหนึ่งในย่านเก่าแก่ของกรุงเทพ ที่ยังคงเสน่ห์ของวิถีชีวิตริมน้ำไว้ได้อย่างงดงาม ชุมชนแห่งนี้นะครับไม่เพียงแต่เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม แต่ยังสะท้อนให้เห็นถึงพลังของศิลปะในการสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชนอีกด้วยนะครับ วิธีการเดินทางมาที่คลองบางหลวงนะครับ สามารถนั่งรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินนะครับ มาลงที่สถานีบางไผ่นะฮะ จากนั้นนะครับก็สามารถนั่งวินมอเตอร์ไซค์หน้าปากซอยนะครับ เพื่อเข้ามาในตัวชุมชนและเที่ยวชมได้เลยครับ ชุมชนคลองบางหลวง ตั้งอยู่ซอยเพชรเกษม ยี่สิบแปด ริมคลองบางกอกใหญ่ แขวงบางจาก เขตภาษีเจริญ กรุงเทพมหานคร มีลักษณะเป็นชุมชนแนวยาวริมคลองประมาณ ห้าร้อย เมตร ตั้งอยู่ระหว่างวัดกำแพงบางจาก บ้านศิลปิน และร้านค้าริมน้ำ ครอบคลุมพื้นที่ชุมชนที่อยู่อาศัยดั้งเดิมประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ครัวเรือนครับ เดิมทีเนี่ยเป็นชุมชนริมน้ำที่ผู้คนอาศัยทำการค้าขาย มักจะเดินทางกันด้วยเรือนะครับ และมีวัดกำแพงบางจากเนี่ยเป็นศูนย์กลางทางจิตใจนะฮะ บ้านเรือนส่วนใหญ่เนี่ยสร้างด้วยไม้แบบดั้งเดิมนะครับทำให้พื้นที่แห่งนี้เนี่ยมีบรรยากาศคล้ายกับชุมชนในอดีตเลยนะครับ โดยในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยคลองบางหลวงนะครับเคยเงียบเหงานะครับ เมื่อการคมนาคมทางน้ำครับมีความสำคัญลดลง แต่ด้วยการเกิดขึ้นของกิจกรรมศิลปะ โดยเฉพาะบ้านศิลปินและบ้านพึ่งศิลป์ครับ พื้นที่แห่งนี้จึงกลับมาดูมีชีวิตชีวาอีกครั้ง และเริ่มเป็นที่รู้จักในฐานะแหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมที่สำคัญครับ โดยความเป็นมาต้องย้อนหลังไปตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลาย เดิมชื่อคลองบางข้าหลวง เพราะเป็นพื้นที่อยู่อาศัยของข้าราชบริพารและขุนนางที่เกษียณจากราชการนะครับ ซึ่งในสมัยรัชกาลที่หนึ่งถึงสามเนี่ยพื้นที่แถบนี้นะครับเฟื่องฟูจนเป็นศูนย์กลางการค้าทางน้ำ ต่อมานะครับเมื่อการคมนาคมนะครับเปลี่ยนมาเป็นถนนแทนคลองนะครับ ผู้คนเนี่ยจึงค่อยๆอพยพออกนะครับทำให้ชุมชนเงียบเหงา จนกระทั่งมีการฟื้นฟูโดยกลุ่มศิลปินในชุมชนร่วมกับวัด และทำการก่อตั้งบ้านศิลปินเพื่อฟื้นฟูวิถีชุมชนครับ โดยชุมชนนั้นนะครับยังคงสภาพเป็นเรือนไม้ และมีลักษณะบ้านเรือนเป็นแบบริมน้ำนะครับ มีทั้งชาวบ้านดั้งเดิม และคนรุ่นใหม่นะครับที่เข้ามาเปิดกิจการเล็กๆนะฮะเป็นชุมชนที่มีความเป็นอยู่เรียบง่ายนะครับและสงบ โดยยังคงเน้นความเป็นเจ้าบ้านนะครับมากกว่าการค้าครับ สิ่งที่โดดเด่นที่สุดนะครับของชุมชนคลองบางหลวงนะฮะก็คือบ้านศิลปินและบ้านพึ่งศิลป์นะครับ เป็นบ้านไม้เก่าแก่นะครับที่ถูกปรับเปลี่ยนสภาพนะฮะให้เป็นแหล่งรวมงานศิลปะและเวิร์กช็อปมากมายหลากหลายรูปแบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการร้อยสร้อยข้อมือลูกปัดนะฮะระบายสีรูปปั้น วาดภาพ หรือรูปภาพนะครับ ซึ่งศิลปินและชุมชนนะฮะร่วมกันนะครับทำให้บ้านหลังนี้เนี่ยกลายเป็นพื้นที่นะครับในการเรียนรู้และสร้างสรรค์งานศิลปะครับ จากการลงพื้นที่จริงนะครับ พวกเราได้สัมผัสกับบรรยากาศของคลองบางหลวงที่เต็มไปด้วยชีวิตชีวา ผู้คนที่ให้การต้อนรับเป็นอย่างดี การท่องเที่ยวทางน้ำด้วยเรือหางยาว บ้านเรือนไม้ริมน้ำ ซึ่งให้อารมณ์ที่เพลิดเพลินกับคนที่มาเที่ยวชมเป็นอย่างมากนะครับ โดยสภาพของคลองนั้นนะครับ ยังคงกลิ่นอายความดั้งเดิมของผู้คนในอดีต ขณะเดียวกันก็มีกิจกรรมร่วมสมัยอย่างการจัดการแสดงศิลปะต่างๆ อยู่ในบ้านเรือนไม้ รวมถึงบริเวณโดยรอบครับ โดยเราได้พูดคุยกับเจ้าของบ้านพึ่งศิลป์นะครับ ซึ่งเล่าว่าเมื่อก่อนที่นี่เงียบมาก แต่พอมีบ้านศิลปินและบ้านพึ่งศิลป์ คนก็เริ่มกลับมา มีนักท่องเที่ยวทั้งไทยและต่างชาติ ทำให้ชุมชนดูไม่ร้างอีกต่อไป เสียงสะท้อนนี้นะครับ แสดงให้เห็นว่าศิลปะไม่ได้เป็นเพียงสิ่งสวยงาม แต่ยังเป็นเครื่องมือฟื้นฟูชีวิตและเศรษฐกิจของผู้คนนะครับ
ครับ ก็ธนัชชัย พึ่งศิลป์นะครับ ก็เป็นเจ้าของบ้านพึ่งศิลป์ครับ
อืมอันนี้พี่ทำมานานหรือยังคะ
ก็ตอนนี้ก็น่าจะเข้าร่วมปีที่สามแล้วครับในการเปิดบ้านนี้มา
อืมแล้วตอนตอนแรกที่แบบว่าพี่เข้ามาทำที่บ้านพึ่งสิงห์นะคะกับแบบทุกๆวันเนี่ยมันแบบมันแตกต่างจากแบบจากเดิมไปมากน้อยแค่ไหน
ก็แตกต่างไปจากเดิมเยอะมากเลยครับ ต้องบอกก่อนว่าตอนมาเริ่มทำนะครับ ที่ตรงเนี้ยเหมือนเป็นที่ที่แบบมีแค่ร้านอาหารเล็กๆ มีชุมชนเล็กๆ แต่ไม่ได้มีการท่องเที่ยว ไม่ได้มีคนมาเที่ยว ไม่ได้เป็นจุดดึงดูดนักท่องเที่ยวเลยครับ แล้วก็ไม่ได้มีอะไรที่จะทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยเราจะต้องมา ใช่ แล้วก็พอตัดภาพมาปัจจุบันเนี่ย ตอนนี้มันก็กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ทั้งวัยรุ่นทั้งฝรั่งก็มาเที่ยวมาเยี่ยมชมชุมชน
อืมค่ะแล้วก็พอทีเนี้ยค่ะมันก็แบบมีกระแสแบบว่าคนก็เริ่มมาเที่ยวแบบคลองบางหลวงแบบเยอะขึ้นเนาะแบบมาเวิร์กช็อปมาแบบทำแบบทำกิจกรรมแล้วเนี่ยพี่อะคิดว่าแบบว่าการที่แบบเหมือนคลองบางหลวงมันก็ได้รับความนิยมมากขึ้นน่ะค่ะมันก็ส่งผลชีวิตต่อแบบการประกอบอาชีพของพี่แล้วก็แบบคนอื่นๆในชุมชนแบบยังไงบ้างคะ
ก็มันส่งผลหมดเนาะต้องบอกก่อนว่าที่เนี่ยเริ่มแรกก็มีมาเปิดไม่กี่ร้านเนาะพอมามีเราเปิดเนี่ยก็พอมาเริ่มติดตลาดต้องบอกก่อนว่าจากคนในชุมชนบางคนเขาก็อาจจะมีอาชีพของเขาอยู่หรือบางคนก็อาจจะอยู่แค่อยู่บ้านไม่ได้ทำอะไรอะไรเงี้ยครับแต่พอมันมีตลาดพอมันมีตลาดมีนักท่องเที่ยวมาเนี่ยคนในชุมชนหลายๆคนก็ออกมาเฮ้ยมีอันนู้นมาขายมีอันนี้มาขายนะครับก็เป็นการสร้างรายได้ในชุมชน
อืม อืมค่ะแล้วทีเนี้ยค่ะพอแบบว่าพอมันเกิดขึ้นของแบบบ้านพึ่งศิลป์ที่พี่เข้ามาทำเนาะมันแบบพี่อะคิดว่ามันแบบมันส่งผลต่อแบบเศรษฐกิจภายในชุมชนแล้วก็แบบของตัวพี่เองแบบยังไงบ้างคะ
ก็อ่าถ้าส่งผลในชุมชนนะต้องบอกก่อนว่ามันส่งผลอย่างมากเนาะเพราะว่าที่เนี่ยครับต้องบอกก่อนว่าพอมันเป็นที่ที่ติดวัดแล้วก็ริมน้ำมันไม่ได้มีอะไรที่แบบดึงดูดอะเนาะครับที่ได้แจ้งไปแต่ทีเนี้ยพอมามีมาตรงเนี้ยมันเป็นเวิร์กช็อปมันเป็นกิจกรรมที่ทั้งวัยรุ่นทั้งเด็กทั้งครอบครัวครับได้มาใช้เวลาอยู่ด้วยกันทีนี้พอเขามาเนี่ยพอคนมาปุ๊บก็มาทำเวิร์กช็อปมาทำเวิร์กช็อปเสร็จก็อาจจะไปกินข้าวไปหาอะไรกินอะไรเงี้ยครับก็จะส่งผลในชุมชนกับร้านค้าอื่นๆที่เขาขายของเหมือนกัน ก็ได้มีรายได้
ค่ะแล้วก็คำถามสุดท้ายค่ะก็คือพี่อยากคิดว่าแบบว่าแบบภายในชุมชนแบบคลองบางหลวงอะพี่อยากให้แบบว่าในอนาคตอะมันแบบพัฒนาไปแบบเป็นในแนวทางไหนได้บ้างไหมคะ
ก็ชุมชนแห่งนี้นะครับต้องบอกว่าเป็นชุมชนที่ไม่ใหญ่แนวทางการพัฒนาเนี่ยพี่คิดว่าอาจจะต้องมีการที่ว่า มีท่าเรือรับส่งหรือเปล่าในการอาจจะผูกกับวัดปากน้ำหรืออะไรเงี้ยครับซึ่งสถานท่องเที่ยวที่มันใกล้เคียงกันอะเนาะซึ่งมันจะได้จัดเหมือนเป็นทริปทัวร์หนึ่งที่แบบโอเคคุณไปเที่ยววัดปากน้ำคุณมาแวะคลองบางหลวง อะไรแบบเนี้ยครับซึ่งมันก็จะทำให้เป็นกระจายรายได้ไปชุมชนอื่นด้วยแล้วก็ชุมชนเราก็จะได้ผลประโยชน์ตรงนี้ไปด้วย
การมีอยู่ของบ้านพึ่งศิลป์และบ้านศิลปินนะครับไม่เพียงแต่ช่วยให้ชุมชนคลองบางหลวงมีชื่อเสียงในด้านศิลปวัฒนธรรมเท่านั้นแต่ยังสร้างแรงกระเพื่อมเชิงเศรษฐกิจไปยังร้านค้าและร้านอาหารในพื้นที่อีกด้วยนะครับหลายๆร้านนะครับต่างปรับตัวให้สอดคล้องกับบรรยากาศศิลปะนะครับเช่นร้านอาหารบ้านเพลินจิตนะครับที่ได้ให้สัมภาษณ์กับทีมงานว่าการมาของนักท่องเที่ยวซึ่งตั้งใจมาเยี่ยมชมบ้านศิลปินเนี่ยทำให้พวกเขานะครับได้แวะเวียนเข้ามารับประทานอาหารซื้อของฝากและพูดคุยแลกเปลี่ยนประสบการณ์ส่งผลให้ยอดขายและบรรยากาศการค้าขายในชุมชนนะครับดียิ่งขึ้นกว่าที่เคยครับ
ให้พี่แนะนำตัวเองก่อน
ชื่อเมย์ค่ะ ทำงานอยู่ที่ร้านบ้านเพลินจิต
พี่ทำร้านนี้มากี่ปีแล้วคะ
ทำมาประมาณสองปีอะค่ะ ก็คือเหมือนร้านก็เป็นที่รู้จักมากขึ้น สมัยเนี้ยบ้านไม้โบราณบรรยากาศบ้านไม้เดิมๆอะมันไม่ค่อยมี เวลาคนมาเขาจะรีวิวต่อให้ ถ้าใครถูกใจเขาก็แนะนำต่ออะไรเงี้ย บางทีก็มีแบบ influ อะไรอย่างเงี้ยเขาก็มีแวะมาบ้าง มีรายการมาถ่ายทำบ้างนิดหน่อย มันก็เลยทำให้ร้านเราเป็นที่รู้จักมากขึ้น ต่อไปภาพรวมในตลาดเนาะ ก็คือเป็นที่รู้จักมากขึ้น แต่ก่อนนะรถไฟฟ้าไม่มี เริ่มต้นมาจากบ้านศิลปิน ที่เขาแบบทำมาก่อนนะคะ เหมือนแต่ก่อนคนยังไม่ค่อยรู้จักเพราะว่า social network ก็ยังไม่เข้าถึงใช่ไหม หลังจากนั้นพอโซเชียลมารถไฟฟ้ามานักท่องเที่ยวก็เริ่มมา คนแถวเนี้ยเขาก็มองเห็นโอกาส เขาก็ทำร้านทำอะไรมากขึ้น
อืม
มันก็ดูเป็นตลาดน้ำมากขึ้น จริงๆ ถ้าถามว่าบ้านศิลปินก็คือมองว่าเป็นแง่ดีมากกว่า
นอกจากนี้นะครับความโดดเด่นด้านศิลปะยังดึงดูดนักท่องเที่ยวได้อย่างกว้างขวางไม่ว่าจะเป็นเด็กวัยรุ่นครอบครัวหรือผู้สูงอายุอีกทั้งยังมีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติที่ให้ความสนใจเป็นพิเศษเพราะมองว่าศิลปะวัฒนธรรมเหล่านี้นั้นสะท้อนเอกลักษณ์ของไทยที่ไม่สามารถหาดูได้จากที่อื่นนะครับการแลกเปลี่ยนรอยยิ้มคำทักทายและการซื้อขายสินค้าพื้นบ้านจึงเป็นการสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างชุมชนกับผู้ที่มาเยือนครับ
สวัสดีครับชื่ออะไรครับ
ชื่อนานาค่ะ
กับอีกคนนึง
ชื่อเอแคร์ค่ะ
แล้วปกติมาที่นี่บ่อยไหมเอ่ย
บ่อยค่ะ
อ๋อเป็นคืออยู่แถวนี้อยู่แล้ว
ใช่
ใช่
แล้วพี่อยากรู้ว่าหนูอ่ะชอบอะไรที่นี่ถึงแบบมาบ่อย
ชอบเอ่อแบบมันสนุกแล้วก็แบบได้ทำอะไรพวกนี้ค่ะ
ใช่ค่ะหนูก็สนุกเหมือนกันค่ะแบบได้มาอยู่กับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย
อืมแล้วแบบปกติก็มากับเพื่อนแบบเยอะๆแบบนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วถ้าสมมติว่าพี่ขอสามคำให้กับที่นี่
เอ่อสนุกมากๆค่ะ
อีกคนนึงอ่ะ
เออเหมือนได้แบบ เรียนรู้ศิลปะแล้วก็ได้แสดงจินตนาการของตัวเอง
โอเคไหนโชว์ผลงานหน่อยได้ไหม
สวัสดีค่ะเอ่อพี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อเกลค่ะ
อ่าเรียนที่ไหนล่ะคะ
เรียนที่เอ่อคณะพยาบาลศาสตร์เกื้อการุณค่ะ มหาวิทยาลัยนวมินทราธิราชค่ะ
สิ่งแรกที่สะดุดตาเมื่อมาที่คลองบางหลวงอะค่ะ
คงจะเป็นอ่าเรือหางยาวค่ะใช่แล้วก็เป็นตลาดติดอ่าริมน้ำค่ะ feel ตลาดน้ำ
อืม ที่นี่มาครั้งแรกก็คือสะดุดตาเรือหางยาวสวยใช่ไหมคะโอเคคิดว่าในอนาคตจะมาที่นี่บ่อยๆไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ ใช่ค่ะ เอ่อถ้าสมมุติว่ามีเวลาว่างก็คงต้องกลับมาซ้ำแน่นอนค่ะเพราะว่าบรรยากาศดูร่มรื่นแล้วก็ดูเหมือนเราได้ heal ใจกับที่นี่ด้วยค่ะ
อืมโอเคสวัสดีค่ะเอ่อน้องชื่ออะไรคะ
ชื่ออิงค่ะ คุณอิง
มาจากโรงเรียนอะไรคะ
มาจากวิทยาลัยพาณิชย์ธนบุรีค่ะ
เอ่อปกติมาเที่ยวที่นี่บ่อยไหมคะ
มาบ่อยค่ะหลังเลิกเรียน
อ๋อหลังเลิกเรียนคือมาทุกวันเลยเอ่อพี่จะถามว่าบรรยากาศที่นี่อะค่ะแตกต่างจากท่องเที่ยวที่ท่องเที่ยวอื่นยังไงบ้าง
บรรยากาศสงบค่ะแล้วก็สะท้อนให้ถึงแบบวิถีคนเก่าๆเขาใช่
อืมโอเครู้สึกยังไงบ้างคะเวลาได้มาที่นี่
รู้สึกสงบค่ะแล้วก็แบบ รู้สึกแบบมีอารมณ์อยากทำงาน
อื
ก็เลยมาบ่อยๆ
ม อ๋อหลังเลิกเรียนก็คือจะมาทำงานที่นี่บ่อยๆเพราะว่ารู้สึกสงบใช่ไหม โอเคขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับจะทำให้เห็นว่าชุมชนคลองบางหลวงไม่ได้เป็นเพียงสถานที่ท่องเที่ยวทางศิลปวัฒนธรรมเท่านั้น แต่ยังเป็นพื้นที่ที่เอื้อให้เกิดการเชื่อมโยงระหว่างคนในชุมชน ร้านค้า และนักท่องเที่ยว ซึ่งกลายเป็นพลังสำคัญในการหล่อเลี้ยงวิถีชีวิตและเศรษฐกิจท้องถิ่นให้เติบโตยั่งยืนครับ จากการศึกษานะครับ พวกเราพบว่าศิลปะเนี่ยมีบทบาทสำคัญในการฟื้นฟูและพัฒนาชุมชนคลองบางหลวงอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นการเสริมสร้างอัตลักษณ์ท้องถิ่น การเพิ่มรายได้ทางเศรษฐกิจ และการเชื่อมโยงวัฒนธรรมไทยกับผู้คนทั้งในและต่างประเทศ ดังนั้นนะครับ ศิลปะเนี่ยจึงมิได้เป็นเพียงการสร้างความสวยงาม แต่ยังเป็นพลังในการสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชน